ค่ะต้อนรับเข้าสู่ Milyn and family TV วันนี้เราจะมาเล่น bath bomb นะคะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
บาส bath bomb
เพราะว่า
อากาศ
อากาศ
อากาศมันร้อนมาก
อากาศร้อนอากาศมันร้อนมาก
ต้อนรับเข้าสู่ซัมเมอร์อย่างเป็นทางการใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้ summer แล้ว
ค่ะ
เรา
มีอุปกรณ์ยังคะ
มีค่ะ
ไหนอะ
อยู่นู่นค่ะ
เราก็ไปซื้อ
อันนี้ด้วย ค่ะ
bubble bath แล้วก็ bath bomb ตามร้านตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลย
โอเคเพื่อความเย็นสดชื่นนี่เลย
คุณพ่อ เฮ้ย
เฮ้ย
คุณพ่อไปแอบ
โอ้โหเย็นอย่างนี้เลยเหรอ รอบที่แล้วเราทำอะไรคะ
รอบที่แล้ว
เราเล่นไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เล่นไปแล้วรอบหนึ่งแต่
แต่พอถ่าย slowly
พ่อถ่าย slowly เหรอ มันก็เลย เล่นไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็เลยต้องถ่ายใหม่
อ่ะหนูไปเตรียมโยนไป
เพราะว่าสองก้อนน่าจะพอละ
อันนี้ยังไม่ใช้ เดี๋ยวค่อยใช้ทีหลัง
โอเค
นี่
อันนี้ใช้ทีหลัง
เป็นกลิ่นอะไร ลองดมดิ
เป็นกลิ่นน้ำแบบบลูเบอร์รี่
น้ำ น้ำกระเจี๊ยบ อ้าว
เดี๋ยวเราต้องแล้วนะคะ
ให้มันละลายค่ะ
พ่อถูๆมาอย่างนี้
จริงๆต้องไปต้องฉีดด้วยนี่
อ๋อ
สเปรย์ฉีดที่ก้อนแล้วก็ตีฟอง
หนูหนูนั่งติดลงมา อ๋อ
โอ้ดูอันนี้สิ
อ๋อเดี๋ยวคุณพ่อ เอาขึ้นมา
มันจะเป็นสีบลูนะคะรอบนี้
รอบนี้สีบลู
อ้าวหายไปไหนบอลหาย เอ้ยลุก ลุก
ไม่ลง
อ่ะโดนัทกินโดนัท
ไม่เอามันไม่ใช่โดนัท อู้ มือฟ้าเลย ฉันคือเอเลี่ยนเพราะฉันลืมตา ฉันคือขาด จี๊ดเลยอะ บนกระโปรง
มันก็ต้องตี
อ่ะตีช่วยกันตี ช่วยกันตี
มันโดนนะ
ถอดแว่นไหม
ไม่ถอด
ยังไม่ได้
อู้ฝั่งนี้ฟองเยอะมาก
โอ้แต่น้ำ น้ำมัน น้ำมันมันมัน
น้ำมันมัน
น้ำมันลื่นเป็นน้ำสบู่ไง เอาแล้วนะ
หยิบของเล่น
อย่า
ไม่ได้ไม่ได้ดู
เอาเริ่ม
เจอแล้วอันหนึ่งเจอแล้วอันหนึ่งเจอแล้วอันหนึ่ง
เจอแล้ว
โอ้ย
นะ
โอ้ย
อะไรล่ะ
โอ้ยอยากตลกอ่ะ
นี่แล้วไอเนี่ยเนี่ยด้วยป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
นี่นี่นี่
นี่ นี่อะไรล่ะขา นี่ขา นี่อันนั้นเอ๊ะ นี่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 แง่งขิง
นี่
มือ เฮ้ยมีกี่อันนะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดอัน
สอง
เอานับไปกองของใครของมันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวมิลินหาไม่เจออีกเหรอ
หนูได้แค่หนึ่งอัน
สาม
นี่นี่เอาออกมากองข้างนอกเลย
สี่ห้า
แม่หนูได้แค่หนึ่ง
หก
เอาลูกหา
อัน
เจ็ด
อีกมันยังมีอีก
เฮ้ยมันหายไปไหนอะ ไม่อยู่แถวๆนี้แหละคุณแม่โยนแถวนี้
เยอะ
โยนทั่วโยนโยนไปทั่วเลยอะ
อ๋ออ๋อนี่นี่นี่มันลอยมันลอย
โอ้ยได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
นี่ เท่าไหร่ละ
ครบแล้วครบแล้ว
ครบยังแล้วไอ้ไอ้ลูกกลมๆหายไปไหนอะ
กลมๆเหลืองๆไม่รู้อะหาดิมันต้องลอยอยู่แถวนั้นแหละ
ในกระโปรงไม่ลินวะดูดีดีดี
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยเหมือนเจอนี่
โอเคคุณพ่อชนะ ลอยอะขี้โกงสิคุณพ่อชนะหันไปหันไป
เก่ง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 
ได้
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
มันล่วง
ปล่อยปล่อยปล่อย รอบที่สองหัน
นี่ค่ะแม่
เอามาเอามา
โยนไปเลย
หันไปทางนู้น
โอ
เฮ้ย้
ย
เฮ้ยมันจิ้มตอนหน้าเลย
เก็บได้แล้ว
หาได้แล้ว
ครบยังเอา
หาได้
เก็บได้แล้วเก็บได้แล้ว
ค่าอะไรของ
โอ้ย ได้มาสามอันแล้วเนี่ย
นี่เป็นไง
ได้มาสาม
ดูคอคุณพ่อ เฮ้ยอะไร นี่
โอ้ยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยอย่าแย่ง ได้แล้ว
ครบแล้วเหรอ
ไม่ได้มาสี่อย่างละ เหลืออีกกี่อันอะยังไม่รู้
ทั้งหมดกี่อัน
สิบเอ็ดไง
หนูได้มาสี่
สามหกเฮ้ยขาดหนึ่ง อันนี้
กองไว้ก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ได้แล้วได้แล้ว ได้ได้มาห้า
หนูได้ห้าคุณพ่อได้หก
อ้าวครบแล้ว เอามาวางข้างนอกเดี๋ยวแม่จะโยนเข้าไปให้
อ้าวใครชนะ
หนู
ใครชนะนะหนูได้ห้าพ่อได้หกใครชนะ
หนู หนู หนูได้ชิ้นใหญ่
เอามา หัวเริ่มหมดแล้ว มา วางลงมาเดี๋ยวจะโยนให้อีก
โอ้
เอาออกมา
ย โอ้โหย
เห็นยัง
ไปเข้าไปเข้าไปค่ะ
เริ่ม
โอ้
โอ้ย
ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่
มิลินดูพ่อ ห้ามเอาเข้าปากนะมันไม่ได้นะ
ชิ้นใหญ่
ใช่เอาผ้ามา
ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่
ไอ้พวกนี้ก็เอาน้ำล้างปากสิ
อ๋อเออใช่ เดี๋ยวคุณพ่อ
ขอ ขอล้างด้วยขอล้างด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าจมูก
โอ้ยอย่างน่า
มาหันไปหันไปเอามาหันไปเอาออกมาเอามาอย่าขี้โกงคนขี้โกงเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
โอเคหา
หันไปหันไปชิดทางนู้น
อ๋อ
โอ้ เย็นมาก
เอาเริ่ม เขาเริ่มแล้ว
โอ้ย เขาเริ่มแล้วอะ เขาเริ่มแล้วคุณเขาเริ่มแล้ว
ทางไหนดูทางไหน
ได้มาสี่ตัวละ
เต็มเต็มโยนไปทั่วแล้ว
ได้มาห้าแล้ว ได้มาหกแล้ว
เฮ้ย แถวนี้ไม่มีเลยเหรอ
เอ้ย ได้มาเจ็ดละ
ไม่รู้ มันเก็บไปหมดแล้วนั่น เอาออกมากองข้างนอกก่อนเดี๋ยวร่วง
ได้มาเจ็ดแล้วค่ะแม่
เออเจ็ดแล้วเอามากองข้างนอกเดี๋ยวร่วง
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดเหลือกี่อัน
เก้าเลยสอง
โอเค
นี่นี่
พ่อแพ้หนูชนะ
ไม่ไม่เล็กสองอยู่ในนี้ต้องหาก่อน
ถือว่า
ไอตัวมันใหญ่ๆมันอยู่ไหนอะ
อย่าย่าเดี๋ยวหนูเก็บไปละ
เออ อีกสองอยู่นี่ เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ เอ๊ะ
โอเคพ่อได้สี่ หนูได้เยอะกว่า
โอเค
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ยน้ำน้ำน้ำโอ้ยเห็นด้วย
เริ่มได้
เห็นด้วยเห็นด้วย
อันนี้
ไม่ไม่ อู้ได้ละ ไม่เอาไม่เอา พ่อรวยพ่อรวย อีกกี่อันหรอ
หก กับสาม เก้ากับพันสอง เฮ้ยเจอแล้วหนึ่ง
หนูเจอละอีกหนึ่ง
เจอยัง
เจอละ
ไหน โอเคหนูชนะ
โอเค
โอ้ย
มานอนอาบแดดไหม
เออ ไม่ได้สาม
หนูก็เหมือนกันได้สาม สามสามหก สี่แล้วเหมือนกัน
ไอตัว
สี่สี่แปด
ไอตัวอ้วนๆอยู่ไหนอะ
A few moments later.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มิลินด้วยนะคะ
วันนี้เราสองคนขอตัว
ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
พบกันใหม่ คลิปหน้า
วัน
วันนี้ไปกันค่ะสวัสดี
คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ขอฟินก่อนนะคะ
ขอบคุณ
ขอดูหน้า